สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ก็คลิปนี้เจอกันในคลิปที่สองนะครับก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเจ็บใจมากๆเลยนะครับเนาะ เมื่อวานนี้ผม ไปตัดเลขแปดออกนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะน่าเสียดายมากๆนะครับพี่ๆ ถามว่าแปดก็เด่นอยู่นะครับแต่ว่าเราไปเลือกตัดออกนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆผลที่ออกสามห้าห้าสองศูนย์เนาะผมให้ห้ากับสี่นะครับเลขเด่น เขามาเลขเบิ้ลนะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าห้านะครับ รอบปกติศูนย์แปดสามกับ แปดศูนย์นะครับรอบนี้ของเราแปดไม่มีเนาะ ก็หลุดไปนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับสองสี่สองเก้าเก้านะครับในรอบนี้เน้นสี่หนึ่งสี่สามเนาะเขาโดดข้ามไปเลยนะครับเนาะแนวทางเราเขามาอยู่ตรงกลางนะครับสี่สองนะครับใครรุ่นที่สี่เข้าไปที่สี่สองนะครับผมมาแค่ เลขวิ่งกับเลขรูดนะครับพี่ๆเนาะตัวเจาะไม่มาเลยต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่จับวินด้วยนะครับเมื่อวานนี้ไม่มานะครับ ส่วนฮานอยวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะนะครับท่านใดที่ชื่นชอบสายเบิ้ลก็ระวังนะครับเมื่อวานนี้มาในรอบ พิเศษแล้วก็ วี ไอ พี เนาะวันนี้ถ้าใครจะตามเลขเบิ้ลนะครับผมชอบในรอบปกตินะครับเนาะก็ อย่าลืมติดตามนะครับลองพิจารณาดูนะครับสำหรับเลขเบิ้ลนะครับ เลขตารางวันนี้ผมให้ไปที่เลขเก้าเลขสาม เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสองนะครับพี่ๆสายวิ่งนะครับสายรูด สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลขสาม สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่ เลขเก้านะครับผมชอบเก้านะครับแล้วเก้ากับสามเนาะ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวให้ไปที่เก้าสามหนึ่ง สามเก้าเจ็ดนะครับผมอืมอันนี้สามเก้าเจ็ดนะครับ นะครับผม เลขตารางก็จะเป็นที่เลขเก้ากับ เลขสามเนาะวันนี้ท่านใดที่จับวินตารางก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับรวมถึงในตัวเน้นตัวเจาะเนาะชื่นชอบสามตัวสองตัวก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามเข้ามารับชมแนวทางนะครับผิดพลาดยังไงต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ